เฮ้ฮัชชา
ชโลมรักแสดงแล้วจ้า พระเอกนทีนางเอกลักขณามาแล้วครับ
เฮสลามานาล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 า
ชโลมมาแล้วจ้า นทีลักขณาก็มาด้วยครับ
สวัสดีพี่น้องไทยเราจงตั้งมั่นไว้ในศีลธรรมอย่าเติมต่อก่อเวรกรรมเราจงมีศีลธรรมประจำใจ จงตั้งหน้าสามัคคีจะเย้ยเยาะยำยีตัดเยื่อใยจนหรือมีผู้ดีภัยเราก็เกิดเป็นไทยรวมชาติเดียวกัน
ชโลมรักบริษัทรถมาแล้วครับ
ผมเกิดเป็นไทยสัญชาติไทยบ้านอยู่ที่ค่ายบางระจันสิงห์บุรีมีรากฐานค่ายบางระจันเนิ่นนานมา ประวัติศาสตร์จารึกไว้สมัยคนไทยกับพม่า คนไทยเอาเลือดทาผืนแผ่นดินมารดารวมสามัคคี
องค์จอมพระ หฤโหด เมื่อยาม พระโกรธ พระเกี้ยว เจอรามสิงห์ ใครก็เสียว เมื่อเจอเล็บเขียวของข้า ใครคิดลบหลู่ มาขู่คม มันต้องเจอคม เขี้ยวค้าง
ข้าสุรเดชรู้ดีองค์รามเขามีของเด็ด ตอนหนุ่มเขามีเขี้ยวเพชร ตอนแก่เหลือเศษ ฟันหน้า ตอนนี้กัดใคร ก็ไม่เจ็บเหลือแต่เขี้ยวเล็บ ฉลาง
ถึงใครว่าร้าย ก็ต้องร้าย พ่อเขาไม่รักเรา พ่อยกย่องแต่น้องสาว แค้นใจจริงเจ้า ต้องสา แค้นในใจ ไม่จาง จะต้องหาทางกำจัด นางสุมายา ทายาท เราตกเป็นทาสริษยา ไม่ต้องมีบางช่างยุ่ง แค้นใจ นางกุ มายาง
สุรรามสิงห์ ประมุขแห่งแผ่นดินอังวะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
<laughs> สุรเดช สุรเดชะ
พระเจ้าค่ะ
ขุนพลคู่ใจทั้งสอง กำศึกกำสงครามมามากมายกับข้าพเจ้าสุรรามสิงห์ <laughs>
เสด็จพ่อเพคะ
ตองสาราชธิดาสาว พร้อมกับทั้งสุมายา ราชธิดาพระองค์น้อง บัดเดี๋ยวนี้ได้มีพระคู่มั่นแล้ว คือราชบุตรศรีสุชาติ แห่งแผ่นดินศรีชเวก แต่ว่าแปลกใจเสียเป็นหนักหนา ทำไมราชบุตรศรีสุชาติ ไม่มาอภิเษกสมรส กับสุมายาราชธิดาของเราสักทีหนึ่ง
เสด็จพ่อเพคะ หม่อมฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ทำไมลูก
เสด็จพ่อนะรักลูกลำเอียง
ลำเอียงยังไง
ทำไมเพคะ หม่อมฉันตองสา เป็นพี่สาวของสุมายาแท้ๆแต่ทำไมไม่ให้หม่อมฉันมั่นหมายก่อน
โทษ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 ใจเย็นๆลูกอย่าได้ใจน้อย เสด็จพ่อรักลูกเท่ากันไม่เคยได้คิดลำเอียงแม้แต่สักนิดเดียว
อย่างนี้เลยเพคะรักลูกเท่ากันไม่จริงหรอกเพคะ
เราต้องยอมรับความจริง องค์ราชบุตรศรีสุชาติมีสิริโฉมที่งดงาม คู่ควรและก็สมกับน้องเจ้า ก็ซึ่งมีสิริโฉม ที่สวยสดและก็งดงามเหมือนกัน เหมาะสมกันดีแล้ว เจ้าอย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจไปเลยลูก ถึงเวลาแล้ว ทำแบบนี้ ถ้าขืนปล่อยไว้พ่อจะอับอาย พ่อร้อนใจซะเป็นยิ่งนัก เห็นทีว่า พ่อต้องรีบเดินทางเข้าแผ่นดินของศรีชเวง เพื่อไปพาตัวเอาศรีสุชาติ เข้ามาอภิเษกสมรสกับสุมายาน้องสาวเจ้า สุรเดช
พระเจ้าค่ะ
เจ้าเดินทางไปกับข้า ส่วนสุรเดชะ เจ้าดูแลพระราชวังหลวง พร้อมกับทั้งตองสา ราชธิดาสาวของข้าพเจ้า ไปสุรเดช
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมอีกรอบเจ้าค่ะ
รู้ใช่ไหม ว่าเราคิดอะไร
พระเจ้าค่ะ
จะบอกให้นะ นี่ ฉันน้อยใจเสด็จพ่อ ทำไมหรอ ฉันไม่สวย เหมือนสุมายาหรือไง <laughs> กระจกวิเศษ บอกข้าเถิด ว่าใครงามเลิศในปัตตภี
องค์หญิงสุมายาพระเจ้าค่ะ ที่สวยและมีเรือนร่างที่งดงามที่สุดในปัตตภี หากมาดแม้ว่าองค์หญิงสุมายาไม่มีเรือนร่างที่สวยงดงาม และเสด็จพ่อขององค์หญิง จะให้มีคู่มั่นได้ยังไงล่ะพระเจ้าค่ะ
คนที่สวยที่สุด คือข้าตองสา ในปัตตภีนี้ ข้าสวยที่สุด ไม่มีใครเทียบเท่า <laughs> ขอยืมคำลิเกที่เขาใช้กันบ่อยๆมาพูดซะหน่อย ฟ้า ส่งข้า ตองสามาเกิด แล้วทำไม ต้องส่งสุมายา มาเกิดด้วย ฟังข้านะ
เจ้าค่ะ
มีค่าตองสา จะต้องไม่มีสุมายา ถ้ามีสุมายา จะต้องไม่มีค่า ตองสา มีท่านคนเดียวที่นั้น ที่เราจะไว้ใจได้และเชื่อใจได้ เราเชื่อเหลือเกินว่า ผู้ชายอย่างท่าน รักเรา และซื่อสัตย์ ต่อความรักที่ท่านมีกับเรา ขอบใจมากนะ ถ้าหากว่า ทุกอย่างสำเร็จ ท่านกับเรา คงจะได้มีความสุขร่วมกัน เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ข้าต้องกำจัด ก็คือสุมายา ท่านต้องร่วม วางแผนกับเรา ถ้าสำเร็จ ความรักระหว่างท่านกับเรา ก็จะสำเร็จด้วย
ก็กระหม่อมรับปากไว้เจ้าค่ะไม่ต้องห่วง
ตามเรามา
เราน้ำสุระ เดชะ ไม่เคยเลยละ ความรัก แอบรักตองสา มีอุปสรรค ต้องเก็บใจกัก ความกล้า ผมอยากจะหัก ปีของ มาอยู่ในกง กับกา องค์หญิงรอเกล้ากระหม่อมด้วยพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระยาค่ะ
เจริญสุขเถิด ทหารของข้า
ใกล้จะถึงวัน กำหนด ห่วงราชโอรส ทั้งสอง ไม่ห่วงพ่อนี้ พี่น้อง ลูกบกพร่องเพลอไพร สีสุธา สีสุธา
ส หนีประพาส ชมไพร
เราหาจังหวะ ไม่ละลด จะคิดกบฏ ชิงราช ก็เพราะว่าข้า กลาลวัด เราเคยได้วาดหวังไว้ จะนั่งบัลลังก์เสียเอง เมื่อสีชเวงวอดวาย
เล่นไว้อะไร ให้แม่ กุราบ พ่อจอม มารับ ไปแล้ว น้อง เสียงหวานชื่อแวว รับแม่ ไปแล้วใช่ไหม ถึงเราจะรู้ แม่อยู่สวรรค์ แต่ว่าลูกหลาน อะไร อย่าได้ทรงวิตกเรื่อง พระราชโอรส ทั้งสองพระองค์เลยพี่ค่ะ ถ้าหากว่า
คุณวัง
เขา เพลิดเพลิน พอสมอารมณ์ก็คงจะกลับคืนราชวัตรพระองค์อย่าได้เป็นกังวลไปเลยพี่ค่ะ
เจ้าก็ดีแต่ปลอบใจข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าน่ะ พระทัยร้อนยิ่งฝ่าฟืนไฟ ที่มันสุมเข้าไปในทรวง นี่เจ้ารู้กันบ้างหรือไม่ว่า ท้าวสุรรามสิงห์ เขาได้เร่งการเวลาการอภิเษกมาเป็นเวลานานแล้ว ข้าพเจ้านั้นน่ะ ก็ไม่รู้จะทำชั้นใดกับราชโอรสทั้งสองพระองค์ดี แค่ราประพาสป่าเพียง7 ราตรี บัดเดี๋ยวนี้กลายไปเป็นปีเสียแล้ว
พระองค์ท่านช้าก่อนพระเจ้าค่ะ กระหม่อมพอจะมีทางแก้ ที่พระองค์เนี่ย ไม่ต้องกังวลใจพระเจ้าค่ะ
กานุวัตร เจ้ามีเหตุใด ประสงค์ใดจงเร่งวาจาเถิด ที่ทำให้ข้าพเจ้านั้น อ่อนพระทัยความเป็นห่วงลงได้
พระเจ้าค่ะ จะไปยากอะไรพระองค์ ก็วังหลวงที่พระองค์นั่งอยู่ ยกให้กระหม่อมสิพระเจ้าค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ใช้จิวหาของจัน
กระหม่อม
มากล่าวสบประมาทข้าพเจ้า ไม่เกรงพระอาญาชุหรือ
พงษ์พระยา กระหม่อมขอพูดสั้นๆได้ใจความ วันนี้กระหม่อมกาลวัต ขอปฏิวัติชิงวังพระยา
เจ้าคนไทย ขุนวัง สั่งทหาร จับตัวมากูจะกุดหัวมัน มึงคือไอ้ทาสรองพระบาท ใหญ่คิด บังอาจ กบฏ บอกไอ้คน ใจคด มาทรยศ อวดใหญ่ กูจะเอาเลือด มาล้างพระบาท มึงหมดโอกาส สบาย
มาลองดูพี่ค่ะ
ระวังตัวนะลูก
จงฟังคำข้ากลาละวัด จะยึดพระราชวัง ไม่มีใครหยุด ยับยั้ง ต้องหาหนทางเป็นใหญ่ ใครคิดขวาง ชะตาลาย จะส่งมึงไป นรก หนีไปทางน้ำทางบก ทางออกตก เหนือใต้ ถ้าหากไม่ก้ม ยอมกลัว พวกมึงรวมหัวกันตาย
ไอ้กาลวัดจะขึ้นวอคิดชูคอคางคก มึงไม่ต้องหาง สาวก ใครเขา จะยกมือไหว้ ไอ้คนชั่วร้ายควรลงนรก เอามีดปักอกล้างอาย
วันนี้ยังไงเป็นตายร้ายดี บัลลังก์วังหลวง กูกาลวัตต้องได้
ระวัง
ใครขวางตาย
พระโอราคานะพี่ค่ะ
ถึงแม้ราชโอรส
กาละวันมันคุมกำลังฐานไว้หมดแล้ว
ของข้าพเจ้าทั้งสอง จะไม่อยู่ในพระราชวัง หากกษัตริย์เท่าอย่างข้า ก็จะไม่ยอมเซ็นรายประหัตให้กับคนไทยเยี่ยงมัน
ผมฉันขอยอมตายร่วมกับพระองค์พระยะค่ะ
ยอมซะโดยดี จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวพะยะค่ะ
ทั้งไม่ตักน้ำใส่กระโหลกของออกดูเงาตัวของเจ้าเสียบ้างว่า ไพร่กระดุมพีอย่างเจ้า อุกอาจที่จะนั่งบนบัลลังก์มันเป็นไปไม่ได้เลย
ปากนี้พะยะค่ะ นี่ตายมาหลายรายแล้ว นี่ไง เหลือมึงคนเดียวไอ้ขุนวัง ที่คอยเป็นเสี้ยนน้ำกู ถ้าเกิดไม่มีมึง บัลลังก์วังหลวงนี้ กูต้องได้ครอบครอง วันนี้ถึงวันของมึงแล้ว ไอ้ขุนวังเขาอะ
โอ้ย ช่วยพ่อด้วย
จะหนีไปไหนกัน
โอ้ย ช่วยพ่อด้วยลูก น้ำหวานโอ้ย จะยันกายแทบไม่อยู่ เมื่อตอนที่สู้ข้าศึก ในจิตนี้ ที่ สำนึก ในส่วนลึก โชคลาย ลูกของพ่อนี้ นั่นดีพอ คงอยากให้พ่อ โปรดภัย พ่อเป็นห่วงองค์พระมหากษัตริย์ เจ้าต้องรีบไปตามพี่เจ้า ไม่ต้องห่วงพ่อ ถ้าหากว่าเรา ไม่คลาวสวย ย้อนกลับไปช่วย ล่าชา บอกลูก น้ำหวานนั้นหนา ไปตามที่วาง จำไว้ เจ้ารีบไป รีบมา ไปบอกที่ว่าไวๆรีบไปตามพี่เจ้ามานะลูกพ่อจะย้อนไปช่วยเจ้าก่อนไปลูก
ห่วงพ่อนะพ่อ